สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ นิชิโนะนะครับมีความกังวลเรื่องความฟิตของแข้งช้างศึกนะครับหลังเตะที UAE สุดพลิกสถานการณ์เข้า12ทีมได้ ความเคลื่อนไหวนะครับของทัพช้างศึกของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมการแข่งขันในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G อีก 3 เกมที่เหลือซึ่งจะต้องไปเล่นในสนามกลางที่ประเทศ UAE โดยมีโปรแกรมนัดแรกวันที่ 3 มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียวันที่ 7 มิถุนายนพบกับ UAE และวันที่ 15 มิถุนายนพบกับมาเลเซีย โดยล่าสุดนะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020-2021 เพิ่งจบฤดูกาลไปและยังเหลือโปรแกรมช้าง FA ครับก่อนที่จะลงรอบก่อนรองชนะเลิศในวันที่ 3 เมษายนนี้แล้วก็ไปจบนัดชิงชนะเลิศวันที่ 11 เมษายนนี้ทำให้อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับมีเวลาราวประมาณ 2 เดือนเศษในการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทางด้านนิชิโนะได้กล่าวว่าซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยากที่จะเรียกนักเตะกลับมาเก็บตัวหลังจากจบฤดูกาลทันทีเพราะนักเตะไทยนั้นนะครับจะต้องกรำศึกอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะดังนั้นอันดับแรกนะครับคงจะต้องมีการปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้นักเตะก่อน บางสโมสรนะครับทีมที่มีนักเตะเยอะสามารถหมุนเวียนได้แต่หลายทีมทำไม่ได้ต้องใช้นักเตะต่อเนื่องกันทำให้นักเตะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนี่คือสิ่งที่นิชิโนะได้กล่าวนะฮะ เฮดโค้ชช้างศึกนะครับยังได้กล่าวต่ออยู่ว่าการต้องลงแข่งขัน3นัดต่อเนื่องเนี่ยในช่วงเวลาเพียง12วันเท่านั้นกลยุทธ์สำคัญคือการทำงานในทีมไม่เพียงแต่11คนแรกแต่ทุกคนเนี่ยจะต้องรวมใจกัน อย่าให้เกิดปัญหาภายในทุกคนจะต้องพร้อมสู้ไปด้วยกันถ้าไม่อดทนเนี่ยก็คงผ่านไปได้ยากจิตใจจะต้องดีนะครับพร้อมกันทั้งทีม นิชิโนะกล่าวปิดท้ายว่าเกมอุ่นเครื่องนั้นนะฮะจะต้องลงเตะให้กับทีมชาติไทยคงเป็นเรื่องที่ยากถ้าหากในระดับสโมสรเนี่ยก็ยังพอที่จะเป็นประโยชน์อยู่บ้างในส่วนตัวนะครับก็อยากจะให้เกมอุ่นเครื่องลงก่อนสักแข่งสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นผลดีกับทีมมากที่สุดด้านกุนซือนะครับของทีมชาติ UAE นะครับเปิดเผยว่าซึ่งตอนนี้ทีมกำลังลงตัวเรื่อยๆแล้วก็ได้ลงเล่นในบ้านนะครับจาก3เป็น4นัดถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เปรียบมากๆแล้วก็ทำให้มีโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไป สำหรับพนักงานในกลุ่ม G นั้นนะครับช้างศึกของเราอยู่ที่อันดับที่ 3 ของกลุ่มลงเล่นใน 5 เกมมี 8 คะแนนตามหลังจากฝูงอย่างเวียดนามอยู่ถึง 3 แต้มโดยมาเลเซียนะครับ เป็นอันดับที่ 2 มี 9 คะแนนโดยเจ้าภาพ UAE นะครับลงเตะน้อยกว่า 1 นัดซึ่งมีอยู่ 6 คะแนนในขณะที่อินโดนีเซียนะครับยังไม่มีคะแนนเป็นทีมเดียวที่ตกรอบไปแล้วอย่างแน่นอนซึ่งจะคัดเอาแชมป์กลุ่มนะครับผ่านเข้ารอบ 12 ทีมทันที ส่วนอันดับที่2นะครับก็จะคัดเอา 4 ทีมที่ดีที่สุดจาก 8 กลุ่มเข้ารอบต่อไปแล้วก็จะไปได้ตั๋วในการแข่งขันเอเชียนคัพในปี 2023 อีกด้วย สำหรับข่าวต่อไปนะครับ เสียเขตนะครับเผยเร่งหาเฮดโค้ชคนใหม่ให้จบภายใน10วันนี้ซึ่งผู้บริหารค้างคาวไฟตั้งเป้าปีเดียวนะครับขึ้นชั้นสร้าง character ให้กับทีมอย่างชัดเจนยันนักเตะไทย 75% นะครับยังอยู่ช่วยลุยลีกรอง เสเคตนะครับผู้จัดการทีมสุโขทัย FC มีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของทีมว่าขณะนี้นะครับเรากำลังเร่งหาเฮดโค้ชคนใหม่หลังจากที่โค้ช อั๋นสุรพงษ์คงเทพลาออกไป ซึ่งสเปคของเฮดโค้ชคนใหม่นั้นจะต้องเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ได้แต่ขอให้มีประสบการณ์ในเมืองไทยซึ่งเรานะครับจะต้องเร่งหาให้เสร็จภายใน 7-10 วันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมกับทีมตั้งแต่เนิ่นๆทั้งรูปแบบการเล่นและก็การเสริมนักเตะเขตพงษ์กล่าวว่านักเตะไทยประมาณ 75% นะครับยังอยู่กับในการช่วยทีมลุยศึกที2ซึ่งจะได้พูดคุยไปเกือบทั้งหมดแล้วส่วนนักเตะต่างชาตินะครับก็ยังเหลือสัญญาเหลือแค่จอห์นบัสโจแล้วก็อิฟสันเมโลเท่านั้นส่วนลุงเมียงโอเนี่ยกองกลางเกาหลีใต้หมดสัญญาแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปต่อส่วนตนเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณจุงที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักช่วยทีมมาหลายปี เป้าหมายในฤดูกาลหน้านะครับแน่นอนว่าอันดับแรกคือการเลื่อนชั้นซึ่งมาจากการประชุมผู้บริหารสโมสรสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกท่านเน้นย้ำว่าเราต้องกลับมาคืนสู่ลีกสูงสุดให้ได้เท่านั้นรวมถึงการสร้าง character รูปแบบการเล่นชัดเจนให้กับทีมสุโขทัยเพราะที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนเลย สำหรับข่าวต่อไปลีซอเขาคือนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพ เราได้เห็นลีซอมานานนะครับอยากไปร่วมทีมแต่ยังไม่มีการติดต่อเพียงแต่เราสนใจเฉยๆเราเคยให้นักเตะที่มีประสบการณ์แล้วก็ลีซอเนี่ยเป็นมืออาชีพแล้วและอยากให้เขาเนี่ยไปสร้างให้ทีมยังยืนยันว่าสนใจครับแต่ยังไม่ได้ติดต่อไปนี่คือ จเด็ดดีล่ามนะครับกุนซือใหญ่ค้างคาวมหาการนะครับเมืองกาญยูไนเต็ดนะครับน้องใหม่ไทยลีก2ซีซั่น 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับประเด็นว่าทีมเนี่ยให้ความสนใจในตัวของลีซอร์ธีรเทพมโนไทย ซึ่งกุนซือเมืองกาญนะครับยูไนเต็ดน้องใหม่ไทยลีก2ซีซั่นหน้ายังเปิดเผยอีกว่าเรามีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของทีมและบอร์ดบริหารบอกว่าอยากจะขึ้นไทยลีกให้ได้ภายในปีเดียวและก็ต้องมีการพูดคุยกับตัวเลือกผู้เล่นที่มีคุณภาพมาเสริมทีมรวมถึงนักเตะเก่าของเราด้วย ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะเลือกนักเตะที่พยายามพาทีมเลื่อนชั้นในไทยลีกให้ได้สามารถเล่นต่อในไทยลีกได้เลยซึ่งเรากำลังเลือกอยู่ ผู้สื่อข่าวถามเจเด็ดมีลาภว่ามีการเล็งในการคุมการท่าเรือ FC ไว้หรือไม่ซึ่งเจเด็ดเปิดเผยว่าเราก็เล็งไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่าการท่าเรือหรือสโมสรอื่นๆเนี่ย ที่เราสนใจจะปล่อยตัวมาไหมบางคนอาจจะคิดว่าไทยลีก2เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นแต่เราพยายามพูดคุยในการดึงนักเตะดีๆมาร่วมทัพของทีมให้ได้ สำหรับข่าวต่อไปครับราชบุรีเตรียมคว้าแนวรับเสาโทรเลขอิหร่านลุย ACL 2021 นี้ ราชันมังกรราชบุรีมิตรผลนะครับ1ใน 3 ทีมจากไทยลีกเตรียมการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่มนะครับร่วมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในฐานะแชมป์เลกแรกไทยลีก 2020 ถึง 2021 กับการท่าเรือ FC นะครับรองแชมป์เลกแรกโดยราชบุรีมิตรผลในฐานะทีมเจ้าภาพกลุ่ม G นะครับร่วมกับโรฮังสติลเลอร์จากเกาหลีใต้นาโกย่าแกรมปัสญี่ปุ่นและก็เยโฮดารุมทักซิมจากมาเลเซียโดยกลุ่ม G นะครับจะมีการแข่งขันสนามราชมังกีฬาสถานนะครับระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ซึ่งมีรายงานล่าสุดว่าราชบุรีมิตรผลนะครับเดินทางเสริมทัพเตรียมรับศึกประวัติศาสตร์สโมสรกับการเซ็นสัญญาแนวรับดีกรีทีมชาติอิหร่านอย่างวาฟาอักฮามาเนซีกองหลังวัย 30 ปีเจ้าของความสูง 198 เซนติเมตรเพื่อนำมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นโควต้าเอเชียในโควต้า 3+1 ของศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 สำหรับวาฟานะครับเคยติดทีมชาติอิหร่านชุดอายุไม่เกิน 20 ปีในช่วงปี 2008 ถึง 2010 เคยเป็นแชมป์อิหร่านนะครับในโปรลีกกับทีมฟูบลัส ในปี 2013 ถึง 2014 ผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในเวทีอิหร่านไปโปรลีกอย่างมากมายทั้งเนฟเตหรานฟูลัสและก็ทีมล่าสุดนะครับคือ Tractor Sazi นะครับก่อนจะเตรียมย้ายมาซบราชบุรีมิตรผลในซีซั่น 2021 ถึง 2022 นี้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ